เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค เจ็ดสิบ ตอนที่สองร้อยเก้าสิบสี่ ใช้ชีวิตให้ดีก็คือศาสตร์แขนงหนึ่ง ในใจพี่สามเจ้าตอนนี้เกิดไฟคิดอยากจะใช้ชีวิตให้ดีแล้วโดยเฉพาะความคิดที่อยากจะเอาชนะเจ้าเหวินเทาให้ได้ต่อให้แซงหน้าไม่ได้ก็ขอให้เทียบเท่ากับเจ้าเหวินเทา ดังนั้นเขาจึงแอบทำงานอย่างหนัก พี่สะใภ้สามเจ้ามองพี่สามเจ้าก็แอบรำพึงในใจอยู่สองสามประโยค แต่เมื่อมาคิดคิดดูแล้วก็ปล่อยผ่านไปกว่าจะได้รับประทานเกี๊ยวแป้งขาวไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นอย่าชวนทะเลาะเลย พี่สามเจ้ารับประทานเกี๊ยวไปสามถ้วยใหญ่หลังจากเรอออกมาเขาก็ยกถ้วยขึ้นมาซดน้ำซุปอย่างช้าๆคนโบราณพูดไว้ไม่ผิดเลยว่าซดน้ำแกงเพื่อย่อยอาหารต่อให้รับประทานเกี๊ยวมากกว่านี้หากได้ดื่มซุปเกี๊ยวเพียงไม่นานอาหารก็จะย่อย ถ้าคุณอยู่ว่างๆก็ไปนั่งคุยกับสะใภ้หกให้มากหน่อยดูสิว่าพวกเขาค้าขายอะไรเพื่อหาเงินอีกบ้างอย่าเอาแต่ทำตัวเหมือนคนไร้ชีวิตมัวอยู่แต่ในบ้านไม่ยอมทำอะไรสักอย่างพี่สามเจ้ากล่าว พี่สะใภ้สามเจ้ากลอกตาใส่เขาบ้านของน้องสะใภ้หกไกลขนาดนั้นขืนอยู่ดีๆฉันว่างแล้วถ่อไปหาถึงที่นั่นเขาคงคิดว่าฉันไปทำอะไรสักอย่างนั่นแหละคุณไปก็สิ้นเรื่องแล้วไม่ใช่เหรอ ถ้าผมไปเองได้ยังต้องให้คุณไปอีกเหรอพี่สามเจ้าพูดอย่างไม่สบอารมณ์เจ้าหกฉลาดจะตายไปมีค้าขายอะไรดีๆก็ไม่บอกผมหรอกแต่สะใภ้หกยังดีหน่อยคุณไปคุยกับสะใภ้หกอีกฝ่ายก็ต้องบอกคุณบ้างนั่นแหละผมเป็นพี่สามีจะให้ไปคุยกับน้องสะใภ้ตัวเองเหรอผู้หญิงแบบคุณนี่ไม่เข้าใจอะไรสักอย่างเลย พี่สะใภ้สามเจ้าไม่เห็นด้วยตัวเองก็ใช้ชีวิตของตัวเองไปสิเอาแต่จ้องคนอื่นว่าทำอะไรอยู่ได้อีกอย่างเราก็มีให้กินให้ดื่มแล้วยังไม่ดีอีกเหรอ พี่สะใภ้สามเจ้าพึงพอใจกับชีวิตในตอนนี้มากหล่อนไม่เข้าใจเลยว่าพี่สามเจ้าจะเอาแต่จิตใจร้อนรนทั้งวันไปทำไม พี่สามเจ้าได้ยินก็รู้สึกโมโหมากผมถึงได้บอกไงว่าผู้หญิงอยู่แต่บ้านไม่เข้าใจอะไรสักอย่างยังมาบอกให้ใช้ชีวิตเป็นของตัวเองอีกมันจะธรรมดาแค่นั้นเหรอข้างนอกมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเยอะแยะแค่คุณไม่รู้ก็ถูกทิ้งไว้ข้างหลังแล้วอย่าลืมนะว่าที่คุณมีกินมีดื่มก็เพราะผมรู้ว่าเจ้าหกปลูกข้าวสาลีก็เลยปลูกตามถึงทำให้มีกินมีดื่มนี่ไง พอแล้วแล้วฉันรู้แล้วพี่สะใภ้สามเจ้าพูดอย่างหมดความอดทนและตั้งใจรับประทานเกี๊ยวที่อยู่ตรงหน้า พี่สามเจ้าเห็นท่าทางแบบนั้นของหล่อนก็เกิดโมโหขึ้นมาทำไมฉันถึงมาอยู่กับผู้หญิงสุรุ่ยสุร่ายแบบนี้นะเธอนี่เข้ากันได้ดีกับเจ้าสี่เลยนะรู้จักแต่กินไปวันๆแล้วรอวันตายไม่มีอนาคตเลยสักนิด พี่สี่เจ้าที่ไม่มีอนาคตก็กำลังรับประทานเกี๊ยวแป้งขาวอยู่เขาไม่ได้ตระหนักว่าตัวเองไร้อนาคตสักนิดเลยยังคงรับประทานอย่างเอร็ดอร่อย พี่สะใภ้สี่เจ้ากำลังพูดถึงความดีความชอบของหล่อนจากเกี๊ยวในมื้อนี้อยู่ถ้าไม่ใช่เพราะฉันยืนกรานจะปลูกข้าวสาลีตอนนี้จะได้กินเกี๊ยวแป้งขาวเหรอ พี่สี่เจ้าพยักหน้าอืมคุณเก่ง แง่สิถ้าทำตามที่คุณบอกบ้านเราคงได้อดอยากปากแห้งกันหมดพี่สะใภ้สี่เจ้ากล่าว พี่สี่เจ้ามองดูภรรยาของตัวเองก่อนจะก้มหน้ารับประทานต่อเห็นแก่เกี๊ยวแป้งขาวปล่อยให้ภรรยาของเขาได้ภาคภูมิใจสักหน่อยแล้วกัน พี่สะใภ้สี่เจ้าพูดฉอดฉอดถึงตัวเองที่มองการไกลต่อไปคุณเห็นหน้าของพวกที่ไม่ได้ปลูกข้าวสาลีในหมู่บ้านเราหรือยังคนพวกนั้นตอนแรกก็พูดถึงพวกเราไม่น้อยเลยนะบอกว่าปลูกข้าวสาลีเป็นเรื่องสิ้นเปลืองตอนนี้ล่ะเหอะพวกเราได้กินแป้งขาวกันแล้วคนพวกนั้นยังไม่มีปัญญาได้กินเลยฉันจะบอกอะไรให้นะการใช้ชีวิตหลังจากนี้คุณต้องฟังฉัน ก็ได้ผมจะฟังคุณพี่สี่เจ้าพูดคล้อยตาม เป็นคนดูแลครอบครัวมันง่ายขนาดนั้นเลยหรือคิดว่าเขาอยากเป็นหรือไงใครอยากเป็นก็ให้คนนั้นเป็นก็สิ้นเรื่องแล้ว พี่สะใภ้สี่เจ้าพึงพอใจกับทัศนคติของพี่สี่เจ้ามาก ท้ายที่สุดก็พูดสรุปว่าชีวิตนี้มันก็คือศาสตร์แขนงหนึ่งนั่นแหละ ความหมายก็คือเธอเป็นคนมีความรู้มาก อันที่จริงจะพูดแบบนี้ก็ไม่ผิดคนที่ตอนแรกไม่เห็นด้วยกับการปลูกข้าวสาลีในช่วงที่ฝนตกแบบนี้ย่อมไม่ได้รับประทานเกี๊ยวแป้งขาวอยู่แล้วอารมณ์เป็นอย่างไรแค่คิดก็พอทราบได้ว่าเฮ้อมองพลาดไปแล้วใครจะไปคิดว่าสถานที่แบบนี้จะปลูกข้าวสาลีได้จริงๆฝนตกอย่างต่อเนื่องหลายสิบวันในที่สุดก็หยุดลงสภาพของชนบทหลังจากฝนตกดูคล้ายกับทุกสรรพสิ่งบนโลกถูกรดน้ำอย่างไรอย่างนั้นรู้สึกสดชื่นและสะอาดสูดหายใจเข้าหนึ่งฟอดก็รู้สึกสบายไปทั้งร่างกายเจ้าเหวินเทาจึงตัดสินใจแล้วว่าต่อให้มีเงินเขาก็ไม่มีความคิดที่จะไปอยู่ในเมืองเด็ดขาดในเมืองนอกจากความคึกคักหาเงินได้และสะดวกแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่เทียบชนบทได้เลย เย่ชูก็คิดเช่นนี้ดูลานบ้านขนาดใหญ่นี้ของตัวเองสิว่าดีขนาดไหนฝนตกก็ชำระล้างพื้นปูนซีเมนต์จนสะอาดสะอ้านดอกไม้ใบหญ้าและพืชผักสองข้างทางที่ถูกน้ำฝนรดน้ำต่างผลิใบกันเขียวชอุ่มแสงอาทิตย์ที่สาดส่องลงบนพื้นทำให้เกิดเป็นประกายสีเขียวมันวาวได้เห็นแล้วก็รู้สึกอารมณ์ดี เสี่ยวไปหยางลูกดูสิต้นหยางออกดอกแล้วดูดีมากเลยนะเย่ชูเข็นรถเข็นเด็กมาจอดตรงหน้าดอกไม้ขณะพูดคุยกับเสี่ยวไปหยาง เสี่ยวไปหยางยื่นมือออกไปเด็ดช่อดอกไม้ เย่ฉูชูรีบห้ามเขาไว้พวกเราไม่เด็ดนะดูอย่างเดียวนะลูกชายชะแกก็ห้ามเด็ดดอกไม้นะ ลูกลิงที่อยู่ข้างๆคว้าช่อดอกอย่างช่อหนึ่งเหน็บไว้ที่หลังหูแล้วเมื่อได้ยินคำพูดของเย่ชูมันก็รีบปีนขึ้นไปบนต้นแอปเปิล เสี่ยวไปหยางมองลูกลิงแล้วหันมามองเย่ชูชูจากนั้นก็กางแขนทำท่าจะปีนขึ้นไปด้วยเย่ชูถึงยิ้มอย่างขมขื่น เสี่ยวไปหยางแม่ไม่มีความสามารถอุ้มลูกขึ้นต้นไม้หรอกนะ ลูกลิงนั่งอยู่บนต้นไม้ครู่หนึ่งมันส่งเสียงร้องเจี๊ยกเจี๊ยกเรียกเย่ชูจากนั้นก็ชี้ไปยังทิศของภูเขาเย่ชูก็เข้าใจได้ว่ามันจะขึ้นไปบนเขา นางเห็นท่าทางรอคอยของลูกลิง นางจึงตอบตกลงไปเพราะปฏิเสธไม่ลง แกก็ระวังตัวหน่อยนะอย่าไปทำลายสวนผลไม้ของคนอื่นเขาเสียหายล่ะ ลูกลิงส่งเสียงร้องเจี๊ยกเจี๊ยกสองเสียงจากนั้นก็ใช้ทั้งมือและเท้าปีนกระโดดข้ามกำแพงออกไปห้อยตัวไปตามต้นไม้ใหญ่ข้างทางเพื่อมุ่งหน้าไปบนภูเขาเพียงแค่กับพริบตาก็มองไม่เห็นเงาของมันแล้ว เสี่ยวไปหยางดูเหมือนว่าจะไม่เคยเห็นฉากแบบนี้มาก่อน จึงส่งเสียงร้องอาอาแสดงออกว่าอยากไปด้วยเย่ชูชูแย้มยิ้มเสี่ยวไปหยางรอให้ลูกเดินได้เมื่อไรก็ไปได้แล้วนะแม่จะเข็นลูกออกไปเดินรอบๆแล้วกันนะ เย่ชูปิดประตูใหญ่เธอเข็นรถเข็นเด็กไปทางฝั่งฟาร์มกระต่ายอากาศดีๆแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะออกไปเดินเตร็ดเตร่ เสี่ยวไปหยางก็มีความสุขมากเขาหันซ้ายมองขวาไม่หยุดราวกับมองเท่าไรก็ไม่เพียงพอ เย่ชูชูเดินไปพลางก็คุยกับเสี่ยวไปหยางไปพลาง เสี่ยวไปหยางนี่คือต้นปอปลานี่คือต้นหญ้านี่คือดอกไม้ดูสิลูกนั่นคือนกตัวเล็กเย่ชูชูสอนลูก เสี่ยวไปหยางส่งเสียงอ้อแอเรียนรู้ตามแม่ของเขา อ้าวชูชูกล่อมลูกอยู่เหรอภรรยาเหล่าหวังสามถือตะกร้าถั่วฝักยาวเข้ามาทักทาย เย่ชูกล่าวเคล้ารอยยิ้มใช่อากาศปลอดโปร่งแล้วฉันก็เลยพาลูกออกมาเดินเดินนี่จะไปเก็บถั่วฝักยาวเหรอ ใช่ที่ดินด้านหลังบ้านผืนนั้นฉันปลูกถั่วไว้นิดหน่อยตอนเที่ยงว่าจะทำแป้งทอดถั่วฝักยาวหน้าภรรยาเหล่าหวังสามพูดพลางก็เดินมายืนตรงหน้ารถเข็นเด็กคุยหยอกล้อเสี่ยวไปอย่างสองสามคำแล้วก็พูดต่อว่าชูชูนี่ถ้าไม่ใช่เพราะเหวินเทาของเธอฤดูร้อนแบบนี้คงไม่มีปัญญาได้กินแป้งขาว ภรรยาเหล่าหวังสามก็ปลูกข้าวสาลีเช่นกันเพียงแต่ปลูกไว้แค่หนึ่งหมู่ตอนแรกหล่อนก็กลัวว่าจะปลูกไม่ขึ้นจึงไม่กล้าปลูกไว้เยอะๆตอนนี้หล่อนอแอบเสียดายขึ้นมาแล้วต้นข้าวสาลีงอกงามขึ้นมาได้ไม่เลวเลยทั้งยังเก็บเกี่ยวได้อย่างดีหากปลูกเพิ่มอีกสักสามสี่หมู่ก็น่าจะดีแต่เมื่อเห็นคนพวกนั้นที่ไม่ได้ปลูกแม้แต่หมู่เดียวก็รู้สึกโชคดีขึ้นมา เย่ชูกล่าวเคล้ารอยยิ้มดูพูดเข้าสิต่อให้ไม่มีเหวินเทาแต่ถ้าเป็นสิ่งที่ควรปลูกก็ต้องปลูกกันได้อยู่แล้ว ภรรยาเหล่าหวังสามกล่าวมันก็ไม่แน่หรอกถ้าไม่มีเหวินเทาของเธอใครจะกล้าปลูกข้าวสาลีต่อให้เป็นแบบนี้หมู่บ้านของเราก็มีตั้งหลายครอบครัวที่ไม่ได้ปลูกฉันได้ยินมาว่าพวกเขารู้สึกเสียดายกันแทบตายเลยนะเธอคอยดูได้เลยปีหน้าคงปลูกกันหมดแน่นอน
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ